กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับที่คลิปที่แล้วลงช้าเลยเนาะอัพช้าเนื่องจากผมแอบไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกคู่ปารีสเจอกับแอตมาดริดมานะครับ ผมรอดูทีมเราไม่ไหวก็เลยต้องไปดูคู่นี้แก้ขัดก่อน จากที่ผมเห็นฟอร์มของปารีสแล้วเนี่ยคืออยากจะบอกได้ว่าปารีสตอนนี้คือฟอร์มโหดมากๆนะครับ เนื่องด้วย mentality แชมป์ของเขาเนี่ยมันกำลังจับนะครับผมทำให้ทีมของเขาแข็งแกร่งมากแล้วก็มั่นใจมากๆเลยนะครับ คือเมื่อวานอ่ะผมดูการต่อบอลการทำชิ่งอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือดูออกเลยว่าปารีสเนี่ยมั่นใจมาก ต่อบอลใกล้ๆเท้าของผู้เล่นแอตมาดริดเลยอ่ะอืมแล้วถามว่าทำไมถึงโดน สี่ศูนย์ คือเมื่อวานมันมีจังหวะที่แบบค่อนข้างดราม่านิดนึงนะ แต่ก็นั่นแหละก็คือเหมือนผู้เล่นปารีสอ่ะเขาเอามือโนเมนเดสอ่ะเขาเอามือปัดบอล และทีนี้อยู่ข้างกับ linesman เลย linesman ไม่ยกธง กรรมการก็ไม่เป่าให้ ผู้เล่นแอตมาดริดก็เลยแบบหัวร้อนนะ แล้วก็เลยแบบเข้าแรง ก็คืออยากจะบอกว่าพอเห็นเกมเมื่อวานเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยทำให้แบบเล่นยากมากๆเลย เนื่องจากที่แอตมาดริดเขาสไตล์เข้าหนักอยู่แล้วเนาะทำให้เวลาที่เขาเข้าหนักหรือว่าอะไรเงี้ยมันโดน วี เอ อาร์ จับอ่ะมันทำให้แบบกลายเป็นกดดันเขาแทนมากกว่าไปกดดันฝั่งตรงข้ามนะ ส่วนข่าวในวันนี้นะครับที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของบาฮิมดีอาร์ตเนี่ยคือเขาจะต่อสัญญานะ ก็บาฮิมดีอาร์ตเนี่ยหลังจากที่จะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วทางสโมสรเราเนี่ยก็ได้เข้าประชุมกับชาบี้อลอนโซนะเพื่อที่จะหารือว่าบาฮิมดีอาร์ตเนี่ยควรที่จะอยู่ต่อหรือเปล่า แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าบาฮิมดีอาร์ตเนี่ยควรที่จะอยู่ต่อนะครับเหมือนประมาณว่าบาฮิมดีอาร์ตเนี่ยถึงไม่ได้แบบถูกนำเสนอมากเท่ากับโรดิโกวีนีหรือว่าใครนะครับแต่ว่าทีมเนี่ยต้องมีนักเตะแบบเนี้ยนักเตะแบบเล่นเพื่อสโมสรนะเพราะฉะนั้นบาฮิมดีอาร์ตเนี่ยก็เลยจะได้สัญญามีข่าวว่ากำลังจะต่อสัญญาออกไปถึงปี สองพันสามสิบ นะส่วนรายต่อไปที่จะต่อสัญญาก็คือตีโบกูตัวนะครับนอกจากบาฮิมดีอาร์ตต่อสัญญาแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ออกชุดเยือนในฤดูกาลหน้าใหม่นะครับสวยหรือเปล่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับผมมาสวยนะเออทำให้นึกถึงแบบฤดูกาลที่ ซี อาร์ เจ็ด เข้ามาก็สีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นข่าว คืออันนี้เป็นข่าวนะ ข่าวการซ้อม เขามีรายงานว่าหลังจากที่ซ้อมรวมกันครั้งแรกอ่ะ คุณชายอ่ะเขาก็เข้าประชุมกับทีมงานสตาฟโค้ชนะ เพื่อที่ต้องการหารือว่าจะใช้แผนหรือเน้นไปในแนวทางไหนดีนะครับผม แล้วข้อสรุปก็เหมือนประมาณว่าก็คือคุณชายเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ทีมอ่ะยืนรอบอลเหมือนที่ผ่านๆมานะ คือเวลาที่ไม่มีบอลเนี่ยคุณชายเนี่ยเขาก็ต้องการให้ทีมเข้าไป press ด้วย แล้วก็เข้าไป press แบบสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะ เมื่อเสียบอลนะ เมื่อไม่มีบอลนะ ก็อยากให้กระตือรือร้นเอาบอลกลับมา โดยแผนของชาบี้อลอนโซตอนนี้นะครับ คือเขาต้องการให้ทีมอะกระชับขึ้น เหมือนก็อาจจะใช้แผน สี่ สาม สาม นี่แหละครับ แต่ว่าเขาจะทำให้ทีมอะจากแต่ก่อนอะที่แบบพอเล่นกันเป็นโซนใช่ไหมอ่าเป็นโซน press แต่เดี๋ยวนี้ก็คืออาจจะเป็นโซนเนี่ย แต่คือเป็นโซนที่แบบ press หนักขึ้นช่วยกัน press ช่วยกันบีบ วิ่งไล่บอลแบบว่าแบบลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้แบบแมนซิตี้อ่ะประมาณนั้น แล้วทางเซอร์เขาก็ออกมาเขาก็ออกมาบอกนะว่าถ้าอลอนโซเนี่ยเขาส่งข้อความให้กับผู้เล่นทุกคนเลยว่าถ้าเกิดใครพยายามที่จะไม่วิ่งไล่บอล แล้วก็พยายามที่จะไม่อยากลงเล่นเนี่ยเขาก็จะไม่เก็บไว้กับสโมสรนะครับผมนี่คือความเปลี่ยนแปลงนะส่วนคลิปวิดีโอการซ้อมวันนี้นะครับคือที่ผมเห็นเลยเนี่ยวันนี้จะเน้นไปที่การป้องกันนะครับแล้วก็มีการซ้อมลูกยิงด้วยนะยังไงก็มันใกล้วันเข้ามาแล้วอ่ะมันเป็นวันที่สิบเก้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเจอกับอาร์พีลาวนะคือจริงๆแล้วทางทางนู้นอ่ะทางมาดริดทีวีอ่ะเขาก็แบบโหมแล้วตอนนี้เขาก็ทำสกู๊ปเรื่องแบบอัลฮิลาลแล้วจริงๆอะผมจะเก็บมาฝากแต่ว่าผมก็กลัวว่าคลิปมันจะนานเกินไปถ้าเกิดใครอยากดูก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมจะได้เก็บมาให้หมดเลยทุกคลิปเลยแล้วก็ท้ายคลิปนี้ผมมีคลิปของวินิซิอุสเขาสัมภาษณ์ถึงคุณชายชาบี้อลอนโซด้วยนะครับคือผมแปลไว้ให้เรียบร้อยเนาะอย่าลืมติดตามคลิปบรรยากาศท้ายคลิปด้วยนะครับผมแฟนๆทีมอื่นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนผมแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ
Sí, sí, con Mister ya había hablado antes, muy contento de, de haber encontrado aquí por, por primera vez y, y nos toca seguir trabajando fuerte para, para ganar muchas cosas con él. Hemos hablado muy poco, pero contento de, de que ellos puedan llegar para, para sumarnos y ayudar y, y que sea una linda época para ellos aquí dentro de, de mayor club del mundo.
Bien, bien.
A ver, Adrián, ponte.
Este es feo, ¿eh?
¿Este es feo?
Morning, Trent.
Morning.
Buenos días. Buenos días, Lucas. <laughs> Hola, buenas.
Vosotros. Iba Core, que no me tire.
Grande.